ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับ หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็คงจะมีโปรแกรมในการเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเดินทางออกต่างจังหวัดก็คือรถยนต์ของเรานะครับ เราจะมาดูกันว่า 5 อย่างที่เราควรจะต้องดูแลรถยนต์ของเรามีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ติดรถอย่างแรกนะครับที่เราควรจะดูแลนะครับก็เป็นใบปัดน้ำฝนนะครับใบปัดน้ำฝนเนี่ยโดยทั่วไปแล้วจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 1 ปีนะครับเพราะว่ารถของเราเนี่ยต้องตากฝนตากแดดครับสภาพยางเขาอาจจะมีการแข็งการเสื่อมนะครับทำให้ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับเรามีวิธีการดูแลใบปัดน้ำฝนยังไงนะครับเรามาดูกันครับใบปัดน้ำฝนนะครับวิธีทำความสะอาดนะครับให้เรายกก้านขึ้นมานะครับใช้ผ้าชุบน้ำหรือว่าน้ำยาล้างจานก็ได้นะครับเช็ดตามใบนะครับตามขอบเนี่ยนะฮะจนกว่าเขาจะสะอาดนะครับก็จะสามารถใช้งานได้อย่างปกติแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใบปัดน้ำฝนของใครเนี่ยมันเสื่อมสภาพแล้วนะครับก็ให้ทำการเปลี่ยนนะครับวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ได้ยากนะครับแกะตัวก้านขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับหรือถ้าใครทำไม่เป็นนะฮะ ก็ให้เปลี่ยนที่ศูนย์บริการได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะก็ดึงออกมานะครับแค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยเมื่อผ่านการใช้งานมาสักระยะหนึ่งนะครับก็จะขึ้นคราบเกลือนะครับตามขั้วบวกหรือขั้วลบนะครับวิธีการทำความสะอาดนะครับก็อาจจะใช้น้ำยาในการฉีดทำความสะอาดนะครับหรือถ้าบางบ้านเนี่ยไม่ได้มีน้ำยาตัวนี้นะครับก็ใช้เป็นน้ำอุ่นนะครับทำความสะอาดได้เอาผ้าชุบน้ำนะครับแล้วก็เช็ดด้วยน้ำอุ่นก็ได้นะครับตามขั้วบวกขั้วลบพวกนี้นะครับเราสามารถทำความสะอาดได้นะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของตัวน้ำกลั่นนะครับให้เราตรวจสภาพของน้ำกลั่นดูนะครับว่า ปริมาณของน้ำกลั่นของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่มันอยู่ในปกติหรือเปล่าถ้าน้อยเกินไปก็ให้ทำการเติมนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยควรจะทำการเช็คทุกๆ1เดือนนะครับทำให้แบตเตอรี่ของท่านเนี่ยใช้งานได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถัดจากแบตเตอรี่มานะครับอยู่ใกล้ๆกันก็จะเป็นเรื่องของกรองอากาศนะครับเราควรจะตรวจดูกรองอากาศของเรานะครับว่าอยู่ในสภาพที่มีสกปรกเกินไปหรือเปล่านะครับเปิดขึ้นมานะครับดึงแผ่นกรองอากาศขึ้นมาดูนะครับถ้าแผ่นกรองอากาศของท่านเนี่ย มีฝุ่นเกาะเยอะนะครับอาจจะต้องใช้ลมเป่านะครับหรือถ้าเกิดเราไม่สามารถเป่าได้เนี่ยก็ให้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับเข้ามาที่ศูนย์บริการแล้วก็ทำการเปลี่ยนจะดีกว่านะครับเพื่อรถของท่านเนี่ยจะได้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับและนอกจากกรองอากาศแล้วนะครับในห้องโดยสารของเราเนี่ยจะมีแผ่นกรองอีกตัวหนึ่งครับก็คือกรองแอร์นะครับแต่ว่าท่านอาจจะเปลี่ยนกรองแอร์ด้วยตัวเองเนี่ยไม่สะดวกถ้าบางท่านที่เปลี่ยนไม่ได้นะครับให้ทำการเปลี่ยนที่ศูนย์บริการนะครับจะสะดวกกว่านะครับ และสิ่งที่เราต้องดูอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือพวกของเหลวต่างๆภายในรถยนต์ของเรานะครับก็จะมีในเรื่องของน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำยาล้างกระจกอะไรพวกนี้นะครับเราจำเป็นต้องดูนะครับว่าเขาอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการดูน้ำมันเครื่องก่อนนะครับให้เราดึงก้านวัดขึ้นมานะครับ เขาจะมี จุดบอกอยู่นะครับในระดับที่เหมาะสมก็คือไม่เกินขีดบนและไม่ต่ำกว่าขีดข้างล่างนะครับในรถแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีขีดบอกนะครับ อาจจะแตกต่างกันไปบ้างแล้วแต่รถของท่านนะครับแล้วก็น้ำมันเบรกตัวกระปุกน้ำมันเบรกเองเนี่ยครับเขาจะมีมาตรวัดบอกอยู่นะครับก็คือมีขีดบนและขีดล่างเนี่ยปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยควรจะอยู่ระหว่างกลางนะครับไม่ต่ำกว่าขีดล่างและไม่เกินขีดบนนะครับ น้ำยาหล่อเย็นก็เหมือนกันนะครับเขาจะมีขีดบอกอยู่เหมือนกัน เราก็ดูเหมือนกันครับไม่ให้เกินขีดบนแล้วก็ไม่ให้ต่ำกว่าขีดล่างนะครับส่วนน้ำยาล้างกระจกนะครับควรจะเป็นน้ำสะอาดไม่ควรเติมน้ำประปานะครับเพราะว่าน้ำประปาเนี่ยมันจะเกิดเป็นตะกรันเป็นตะกอนนะครับทำให้อุดตันในท่อได้นะครับหรือถ้าใครไม่สามารถดูแลได้ตัวเองได้นะครับเราทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูในลิงก์ได้นะครับว่าวิธีการดูแลรักษาของเขาเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับหรือจะเข้าศูนย์บริการให้ช่างเป็นคนดูแลให้ก็ได้ และอีกส่วนที่สำคัญนะครับที่เราไม่สามารถมองข้ามได้ก็คือในเรื่องของยางรถยนต์นะครับ วิธีการดูแลรักษายางรถยนต์นะครับให้เราดูว่าตัวยางเนี่ย มีรอยบวมรอยฉีกขาดรอยแตกลายงาบ้างหรือเปล่านะครับถ้ายางของเราเนี่ยมีรอยบวมฉีกขาดหรือแตกลายงาเนี่ยให้ทำการเปลี่ยนนะครับเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของท่านเองนะครับหรือดูว่ารถของเราเนี่ยต้องเติมลมยางกี่ปอนด์นะครับเราสามารถดูได้จากตรงข้างประตูนะครับตรงนี้นะฮะเขาจะมีแรงดันยางที่เหมาะสมสำหรับรถของท่านอยู่นะครับแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับเราสามารถดูได้ตรงขอบประตูนะฮะ หรือว่าใครก็ตามนะครับที่อยากจะรู้เรื่องของยางมากกว่านี้นะครับเราก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะครับสามารถเข้าไปกดดูได้นะครับวิธีการดูแลรักษายางดูว่ายางสึกหรือยังเนี่ยเราทิ้งลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าไปดูได้ครับ และนี่ก็คือ 5 วิธีในการดูแลรักษารถด้วยตัวเองก่อนออกเดินทางไกลนะครับถ้าใครเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับตอนนี้โตโยต้าไดมอนด์ของเราเนี่ยก็มีบริการเช็คให้ฟรี 60 รายการนะครับก่อนออกเดินทางนะครับโทรมานัดหมายก็ได้นะครับที่เบอร์ 035725997 ครับได้ทุกวันและเวลาครับผมและสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามพวกเราโตโยต้าไดมอนด์ออโต้ไว้ด้วยนะครับเราจะมีสาระดีๆนะครับ trick พากินพาเที่ยวเนี่ยให้ทุกคนได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ